Ford Everest สิบ รุ่นเริ่มต้น แต่แต่งจัดเต็มเหมือนรุ่นท็อป จะสวยและจะสเปคเป็นอย่างไรบ้างไปชมกัน วันนี้ไอจะนำเสนอ Ford Everest สิบ กับสไตล์การแต่ง wrap รอบคัน และก็จัดทรงจัดชุดแต่งลงล้อมาให้ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Everest สิบ คันนี้อัปเกรดอะไรไปกันบ้างนะครับ นี่เลย ด้านหลังนี่นะเห็นสีสว่างๆแบบนี้แปลกตาครับผมต้องบอกว่าสีนี้เป็นสีพิเศษนะครับ ก็ลูกค้าเลือกที่จะ wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นสีเทานมนั่นเองนะครับ ผมก็จะเป็นเทาคล้ายๆเจ้า Raptor ตัวใหม่ก็ Close Command Grey นะครับนี่เลย wrap ไปรอบคันเลย ตัวหลังคาด้านบนนะครับ ก็เลือกจะ wrap เป็นสติกเกอร์สีดำเงาทับไปครึ่งคันบนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ด้านบนฝากระโปรงนี้ก็จะมีเป็นอะคริลิกเอเวอเรสต์เนาะติดตั้งเข้าไปบนฝากระโปรงนะครับเป็นสีดำแล้วก็ส่วน ตัวกระจังหน้านะครับก็เป็นงานของ Victor V สอง นั่นเองนะครับนี่เลยเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นซี่ใหญ่ๆแบบนี้ สลับกับตะแกรงด้านหลังนะครับ เป็นตะแกรงรังผึ้งกันตัวเศษใบไม้หรือว่าเศษขยะนะครับไม่ให้เข้าไปรบกวนในส่วนของตัวกรองด้านในนั่นเองนะครับแล้วก็กระจังหน้ารุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับมินิ แอล อี ดี ด้านบนนะครับเป็นสามดวงเลือกได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีส้มนะครับแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยกันเช่นกันนะครับเหมือนดวงตาทั้งสองข้างเลย ตรงกลางครับพิเศษนิดนึงครับคุณลูกค้าก็เลือกนะครับเป็นม้านะครับเป็นตัวม้าป่าม้าแตงนั่นเองแต่ว่าทำสีเป็นสีทองนะครับทั้งชิ้นเลยก็จะสวยเด่นแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าสติกเกอร์นะครับขีดขีดสามขีดนี้นะครับก็เลือกได้นะครับว่าคุณลูกค้านะครับจะเลือกเป็นสีอะไรแต่คุณลูกค้าก็เลือกเป็นแดงเขียวแล้วก็เหลืองนะทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองอ่าในส่วนของด้านข้างนี่เลยตรงไฟของเรานะครับไฟรุ่นนี้เป็นอัตโนมัตินะครับเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะก็เลยติดตั้งส่วนของตัวชุดครอบไฟนะครับเข้าไปด้วยทั้งสองฝั่งเลยเป็นสีดำเงานะครับสีเดียวกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับด้านล่างครับก็นี่ครับงาน Victor V สอง ครับต้องบอกว่าอันนี้ครับติดตั้งเข้าไปแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถนั่นเองแต่จริงแล้วคืออ่าเราเรียกว่าเราแรปเก็บงานให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าโทนสีจะได้เอ่อเหมือนกันมากที่สุดนะครับตรงตัวตรงขอบชิ้นงานเนี่ยแล้วก็ติดตั้งในส่วนของยางกันรอยกันกระแทกกันขบไปให้ด้วยนะครับทั้งทั้งชิ้นเลยออกแบบมาค่อนข้างลงตัวด้านล่างก็จะมีเอกลักษณ์นะครับก็คือจะมีตัวอักษรโลโก้คำว่า Victor อยู่ด้านล่างนั่นเอง ด้านข้างนะครับเป็นคิ้วล้อนะครับของ Victor V สอง นั่นเองก็เป็นคิ้วล้อขนาดประมาณสี่นิ้วเนาะติดตั้งเข้าไปประกบเข้าไปแล้วก็ขอบด้านบนก็เก็บงานให้เรียบร้อยโดยการใช้ยางขอบปิดตั้งให้เรียบร้อยตัวคิ้วล้อตรงโป่งล้อออกมาเนี่ยมันก็จะรับกับตัวล้อแม็กที่คุณลูกค้าเปลี่ยนไปนี่เลย ล้อแม็กนะที่คุณลูกค้าเปลี่ยนไปก็จะเป็นงานของ เอ เอ Vampire นะครับอันนี้เป็นงานแบบ Flow Forming นะครับต้องบอกว่าเป็นการเทคโนโลยีหล่อแบบใหม่นะทำให้แข็งแรงขึ้นน้ำหนักเบาขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็นี่เลยมากับยาง DICENTI นะครับยางรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นยาง all terrain หรือว่าเรียกได้ว่ายาง เอ ที นั่นเองจะไปทางเรียบก็ดีหรือว่าจะไป ทางลุยๆหน่อยก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับขนาดไซส์ยางก็อยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ความสูง ห้าสิบห้า แล้วก็รัศมี ยี่สิบ นะครับรุ่นนี้ใส่กันแล้วก็ลงตัวครับ เรียกแบบตัวล้อแม็กนะครับที่เป็นลูกค้าเลือกลายเป็นก้านวายลายยาวๆแล้วก็เป็นสีดำเงาเนาะมา match กับเจ้าตัวยาง เอ ที แล้วนะครับทำให้อ่า fitting นะครับในส่วนของคิ้วล้อแล้วก็ล้อเนี่ยลงตัวเลยแต่ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายสุดหรือขวาสุดนะเพราะว่าเราจัดทรงไว้ให้แล้วไม่มีผลหรือว่าไม่ไม่มีติดตัวซุ้มแน่นอนใช้งานได้ปกติเลยที่บอกว่า wrap ในส่วนของครึ่งคันเข้าไปนะครับก็ตัวหลังคาตัวกระจกนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดประตูนะครับเราเก็บงาน wrap เป็นสีดำเงาให้หมดแล้วนะแล้วก็เสริมด้วยตัวเบ้ารองมือกันรอยก็ทำเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นเลยให้มันตัดกับเจ้าสีเทาตัวรถนั่นเองเนาะชีวศาสตร์จากโรงงานติดตั้งมาให้แล้วนะช่วงนี้หน้าฝนได้ใช้แน่นอนไหนดู fitting ด้านหลังนิดนึงนี่ครับคิ้วล้อ Victor V สอง นะพอไปแล้วก็ผมมองว่าอ่ามันพอดีเลยครับระหว่างซุ้มกับล้อมาเนี่ยลองดูมือผมก็ได้พอดีเลยเกิดว่าอยากหล่อแต่ว่ากลัวเรื่องกฎหมายก็เซตนี้ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนส่วนของด้านท้ายนะครับก็นี่เลย จัดเซตนะครับตัวไฟท้ายมาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เนาะต้องบอกว่าไฟท้าย แอล อี ดี รุ่นนี้ครับมันก็ เดิมๆแล้วเนี่ย Everest สิบเนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวไฟเป็น แอล อี ดี เข้ามาข้างในนะครับจะมีแค่ไฟแค่ดวงคู่สองฝั่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นไฟแต่งนะครับก็จะมี เป็นเส้น แอล อี ดี คล้ายๆ Signature แอล อี ดี เลยเข้าไปด้านในด้วยนะครับแล้วก็ตรงคำว่า Everest เนี่ยก็จะมีเป็นไฟด้วยเวลาเบรกก็จะขึ้นสีแดงเวลาถอยก็จะขึ้นเป็นสีขาวให้แล้วก็รุ่นนี้ครับต้องบอกว่าเป็นมีไปไฟบาร์ด้วยด้านบนเป็นเส้นยาวๆตั้งแต่ฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวาเลยนะครับ แล้วก็ตัว โคมเนี่ยก็ wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีดำทั้งอันเลยเพิ่มความดุดันแล้วก็ให้มัน match เข้ากับชุดตัวรถด้วยตัวสีรถที่ลูกค้าเลือกมาเนาะ ลงตัวมากๆครับโลโก้ก็ wrap ในส่วนของฟิล์มสีดำเข้าไปให้ด้วยปกติเราจะเป็นโลโก้สีน้ำเงินนะครับอันนี้ก็ wrap เป็นสีดำให้ดูดุดันแล้วก็ดูเท่มากเลยอ่าแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่คุณลูกค้าติดเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตท้ายอ่าสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยก็เป็นงานของ Victor V สอง เช่นกันเลยนี่ครับมีโลโก้อยู่ตรงกลางเอกลักษณ์เลย แล้วก็ตัวสเกิร์ตหน้ากับสเกิร์ตหลังเนี่ยกับการติดตั้งเนี่ยไม่ได้มีการเจาะตัวรถนะครับก็คือเป็นการประกบเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้น็อตตรง บางโคนท้ายกับบังโคลนหน้าเนี่ยในการยึดชุดสเกิร์ตนะครับแล้วก็ติดในส่วนของกาวแล้วก็น้ำยาประสานเข้าไปตรงขอบเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำสีและเป็นสีเทานะครับสีเทานมแล้วก็ตัดกับสีดำนะครับสีดำเงาส่วนตัวท่อเนี่ยต้องบอกว่าอ่าเดิมๆทีว่ามันจะเป็นสีเงินเนาะเป็นสีโครเมียมนะแต่ที่คุณลูกค้า request มาอยากได้เป็นท่อทองครับก็จัดไปครับที่หนึ่งอย่างที่คุณลูกค้าติดมาก็คือเป็นในส่วนของอ่าตัวเซ็นเซอร์ฝาท้ายนะครับอ่าจะเตะก็ได้ครับแต่ว่ากุญแจอยู่ด้านในจะเตะก็ได้หรือว่าจะเปิดตรงนี้ก็ได้ครับปกติรุ่นเทนแล้วมันจะเป็นฝาท้ายแบบ manual ครับเปิดเองปิดเองครับอ่าแต่ว่าเราทำการติดตั้งในส่วนของฝาท้ายแล้วก็โช้คไฟฟ้าเข้าไปให้นะครับแล้วก็พอพร้อมกับตัว kick sensor ด้วยสามารถเตะเปิดตรงนี้เตะเปิดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เหมือนรุ่นที่มันมีอยู่แล้วเลยนะครับก็เพิ่มความสะดวกสะดวกสบายขึ้นมาเพราะว่าเรา custom เข้าไปให้นั่นเอง แล้วก็ฝั่งนี้นะครับตัวครอบถังน้ำมันก็ตามคอนเซปต์นะครับตัดสีดำเงาไปให้แล้วนี่เลยกันรอยเวลาเราไปใช้งานจริงแล้วก็ช่วย save ตัวสีรถแล้วก็ตัวสติกเกอร์เราได้นะครับนี่แหละเติมน้ำมันถังน้ำมันแปดสิบลิตรเติมทีก็วิ่งยาวๆ AdBlue อยู่ข้างๆกันอย่าเติมผิดนะครับตัวสติกเกอร์ต้องบอกว่าความหนาประมาณสองร้อยไมครอนนะครับก็ช่วยดูแลสีรถเราได้ด้วยนอกจากความสวยงามและก็ยังปกป้องรถเราได้ด้วยเช่นกันนะครับฟิล์มรอบคันนะคุณลูกค้าก็เลือกเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับติดในส่วนของด้านหน้านะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอบคันเนี่ยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลือกว่าต้องการความเป็นส่วนตัวเข้มๆไปเลยนะครับแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Everest สิบ คันนี้ครับกับ ชุดแต่งรอบคันนะครับแล้วก็อัปเกรดในส่วนของฝาท้ายนะครับบอกว่าสไตล์การแต่งของนี้เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างจะยอดนิยมมากนะครับลงตัวสุดๆเลยก็เราอาจจะมีงบประมาณไม่ได้อยากจะซื้อรุ่นท็อปหรือว่ารุ่นแพงมากนะครับแต่ว่าแต่งออกมาแล้วหน้าตาเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยครับเรียกว่ารุ่น Everest สิบ เนี่ยเป็นรุ่นที่ ค่อนข้างจะประหยัดนะครับต้องบอกว่าตอนเนี้ยราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับในเดือนกันยายนนี้เนาะก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็จัดให้ได้นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ก่อนนะครับแล้วว่าคุณลูกค้าอยากจะได้แคมเปญแบบไหนชุดแต่งแบบไหนนะครับติดต่อเข้ามาหาได้โดยตรงเลยที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า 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 เจ็ด แปด นะครับยินดีดูแลทุกท่านเลยนะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครั้งหน้าผมจะพาไปชมรถรุ่นไหนชุดแต่งแบบไหนติดตามกันไว้นะครับสไตล์คุณ Style Me